ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะมากันหน้าสดหน้าเปลือยอีกแล้ว วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นผลิตภัณฑ์ 2 ตัวจาก Cathy Doll นะ ก็คือจะเป็นAA Cushion กับ AA Cream คือว่ามันก็จะมีคนสงสัยว่ามันต่างกันยังไง มีคนถามว่าเอาครีมเทลงไปใน cushion ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันว่า 2 ตัวนี้มันแตกต่างกันยังไง แล้วก็มีคุณสมบัติยังไงบ้างเนาะ ก็มาเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็นแป้ง cushion เนื้อ matte นะ ตัวเดียวกับที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วในคลิป First Impression เนาะ ก็เดี๋ยวปันจะทิ้งลิงก์คลิปนั้นไว้ด้านล่างเพื่อให้ไปดูกันว่าอันนั้นอ่ะมันเป็นเบอร์ 23 ใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้เป็นเบอร์ 25 แล้วก็อันนั้นเป็นขนาดเล็กที่หาซื้อได้ตามเซเว่นเนาะ ตัวที่หาซื้อได้ตามเซเว่นเนี่ยจะมีแค่เบอร์ 23 ก็จะเป็นเบอร์สำหรับผิวกลางๆ ตอนนี้เขาทำออกมา 3 เบอร์ก็คือเบอร์ 21 23 แล้วก็ 25 เนาะ แต่ว่าวันนี้ปันได้ไซส์เต็มมาเป็นเบอร์ 25 นะ ตัวนี้ก็ จะเป็นแป้ง cushion เนื้อ matte นะ มาในปริมาณเนี่ย มาในปริมาณ 15 กรัม ราคา 395 บาท ตัวนี้จะมี SPF 50 แล้วก็ PA 3 บวกกันเลยทีเดียวเนาะ ก็ครั้งนี้เบอร์ที่ได้มาก็จะเป็นเบอร์ Sand Beige ตัวนี้เนี่ยเขามาด้วยกัน 9 คุณสมบัติเลย เขาบอกว่าเป็น 9 Effect ใช่ไหมเอ่ย ใช่นะ เขาเขียนว่าเป็น 9 Effect of AA ก็จะมีพวก Auto Aura Whitening Moisturizing แล้วก็ให้การปกปิดคุมความมันมี SPF แล้วก็ใช้ง่าย แล้วก็ใช้ง่ายเพราะว่าเป็น cushion ไง คือแบบตบตบตบเงี้ยก็ไปเลยใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้คือเขาจะเป็น cushion เนื้อ matte นะ ปกติเนี่ยพอเราพูดถึง cushion เราจะนึกถึงแบบสายเกาหลีหน้าวาวใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้เขาทำมาเพื่อตอบโจทย์สาวไทยที่อยากใช้ cushion ก็คือจะเป็น cushion ที่เนื้อ matte มากๆนะ ก็ ปันเนี่ยได้ลองใช้แล้วนะ เป็นไซส์เล็ก แต่ว่าอีกเบอร์หนึ่ง ซึ่งเบอร์นั้นมันยังแบบขาวกว่าผิวเราไป มันใช้แล้วมันน่าจะออกแบบวอกนิดนึงนะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือเป็นสีที่ตรงมากขึ้นเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา swatch ให้ดูอีก ตัวนี้เขามาด้วยกัน 3 คุณสมบัตินะ ก็คือจะเป็นคุณสมบัติแรกก็คือ Auto Aura คุณสมบัติที่ 2 ก็คือ Anti Acne แล้วก็คุณสมบัติที่ 3 ก็คือ Anti Aging เนาะ แล้วก็ตัวนี้จะมีสารสกัดจาก tea tree Oil ด้วยที่ช่วยในเรื่องของการลดสิว แล้วก็จะมีพวกสมุนไพรเกาหลีนะ เป็นสารสกัดจากสมุนไพรเกาหลีเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของการลดจุดด่างดำรอยดำจากสิวเนาะ cushion เนื้อ matte นะที่ให้การปกปิดที่แบบเนียนกริบเลย แต่ว่ามาพร้อมกับนวัตกรรม รองพื้นติดแอร์นั่นก็คือทาไปแล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าเย็นสบายผิวนะ ซึ่งไอเย็นเย็นสบายผิวเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของ anti aging ด้วยเนาะ ก็ได้ทุก ตรงนี้เห็นไหมเอ่ยในนะคะ เปิดมาก็จะเป็น กระจกบานเต็มนะ เป็นกระจกแล้วก็เป็น พับนะ ซึ่งพับก็ใหญ่โตละแล้วครั้งที่แล้วพับเล็กไปนิดนึง เปิดมาด้านในก็จะมี สติกเกอร์ แบบนี้ติดมานะ ก็วิธีการใช้ก็คือเราจะลอกสติกเกอร์ออก แล้วก็เดี๋ยวเรามา tap cushion ออกมาดูสีกันนิดนึง ว่าเรื่องสีอ่ะมันดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย จะบอกก่อนว่าต้องใช้น้อยๆหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทาเยอะๆอ่ะมันจะดูหนา แต่ว่าคือแบบถ้าเราใช้เป็นอ่ะมันจะบางเบานะ ก็เดี๋ยวปันทาลงบนหน้าดีกว่าเนาะ ก็เริ่มด้วยแถวนี้ เดี๋ยวปันจะทาครึ่งหน้านะ เพราะว่าอีกครึ่งหน้าเนี่ยปันจะรีวิวตัวครีมเนาะ ก็ ปันจะแทบแถวนี้นะ เห็นจุดด่างดำตรงนี้ไหมนี่นะ คือว่าเราต้องเกลี่ยนิดนึงอะไม่งั้นมันจะดูหนา เนี่ยนะมีจุดด่างดำตรงนี้ บอกเลยว่าวันนี้เราจะเนียนกริบแบบไม่พึ่งคอนซีลกัน สีเข้ากับผิวปันพอสมควรนะ เพราะว่า เป็นเบอร์เข้มแล้ว เห็นไหมหน้าเนียนเลยอะ แอบเขียนคิ้วมานิดนึงนะ มันไม่อยากให้มันสดเกิน มันไม่ค่อยสวย นะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนื้อ matte แล้วก็ปกปิดเลย เมื่อกี้ปันแตะออกมานิดเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งหน้านะ แล้วก็เห็นว่ารอยตรงนี้ก็คือ จางลงแบบว่าแทบจะหายไปเลย แล้วมันก็ดูแบบไม่ลอยเห็นปะ หน้าเนียนขึ้นนะสำหรับฝั่งนี้ ตัวนี้เขาจะเนื้อ matte เนาะ ใช้แล้วก็คนที่เป็นสิวเนี่ยใช้ได้สบายเลย เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของลดสิว แล้วก็ทำมาสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วยที่สำคัญนะ ตัวนี้เป็นขนาดใหญ่นะ แล้วก็เป็นเบอร์ 25 ถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวนี้ต้องไปดูที่ช็อปของ Karmart เท่านั้นเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นในเซเว่นจะมีแค่ขนาดเล็ก และขนาดเล็กจะมีแค่เบอร์ 23 นะคะสำหรับเบอร์ 25 เนี่ย สาวผิว2สีเฮได้เลยใช้ได้เห็นไหม ว่ามันไม่ได้ลอยมากเท่าไหร่นะสำหรับ cushion จะเป็นเนื้อ matte นะ เราต้องจำสลับกับแบรนด์ใดๆทั้งสิ้นทั้งปวง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ตัว cushion เนี่ยเนื้อเขาจะฉ่ำวาวเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว AA เอ้ย ถ้าเป็นตัวแบบครีมที่อยู่ในลักษณะหลอดเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อ matte แต่ว่าCathy Doll ของเราเนี่ยทำออกมาก็คือตัว cushion เป็นเจ้าแรกเลยที่ทำเป็น cushion เนื้อ matte แล้ว matte จริงนะ matte ขนาดนี้แล้วก็ให้ความปกปิดเทียบเท่ากับรองพื้นที่ปั๊มออกมาเลย แล้วมันไม่หนาด้วยนะ คือว่าคราวที่แล้วทำคลิป first impression เนี่ยมีคนเข้ามาบอกว่ามันหนาแล้วมันก็เทา ซึ่งอาการเทาเนี่ยมันอาจจะผิดเบอร์เนาะ ก็อยากให้มาลองเป็นเบอร์ 25 ดูว่ามันยังเทาไหมเนาะ แล้วก็เรื่องความหนาปันบอกเลยว่าถ้าแตะออกมาแค่นิดเดียวเนี่ย มันจะไม่หนา ให้ดูว่ามันไม่หนา นะมีอาการจมูกลอกนะเนื่องจากอากาศเปลี่ยนเนาะก็เดี๋ยวตัวต่อไปมันจะมาทาเป็นตัว AA cream ให้ดูก็ยังมีพี่มาริโอยืนอยู่ให้ชุ่มฉ่ำหัวใจเช่นเดิม ตัวนี้เป็น รองพื้น AA cream เนาะ SPF 45 PA 3บวกเช่นกัน ตัวนี้มาในขนาดแล้วก็ปริมาณเนี่ย 50 กรัม ราคา 275 บาทเนาะสำหรับตัวนี้ขอบอกก่อนว่ามันจะ บางเบาเกลี่ยง่าย แล้วก็ให้การปกปิดที่ดีเยี่ยม คือบางเบาแต่ปกปิดอะนะ ก็นวัตกรรมนี้เขาสามารถทำได้ก็เป็น ซึ่งตัวนี้ จากที่ปันลองใช้ปันรู้สึกได้ว่ามันต่างกัน ก็คือตัวนี้จะแมทตัวนี้จะวาวเนาะ แล้วก็ตัวนี้เหมาะกับทุกสภาพผิวเช่นเดียวกันเนาะ ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ ตัวนี้ก็มี TT Oil เหมือนกันที่ช่วยลดสิวแล้วก็ควบคุมความมันด้วย แล้วก็มีไทเทเนียมไดออกไซด์ที่จะช่วยให้มันแบบติดทนยาวนานแล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยดูกระจ่างใส ตัวนี้ก็มีนะไทเทเนียมไดออกไซด์ คือว่าส่วนประกอบส่วนผสมคุณสมบัติเนี่ยเหมือนกันเลย แค่แบบว่าถ้าใครชอบเนื้อ matte ก็ไป cushion ถ้าใครชอบเนื้อวาวก็มาเป็น AA Aura แทนเนาะ ก็สีเนี่ย ตัวนี้ที่ปันได้มามันเป็นสีเบอร์ 23 ซึ่ง กลับไปจุดเดิมนะ ปันอาจจะขาวอีกแล้วอะไรอย่างนี้ก็ สวยเป็นวาวๆนะ แล้วก็หลอด ขนาดประมาณนี้ ซึ่งเนื้อครีมสีประมาณนี้ ปันบอกเลยว่า เบอร์ 23 นี้ ปันอาจจะไม่รอดนะ แต่ว่าวิธีลงก็คือลองดูก่อน ลงให้มันแบบ น้อยๆอ่ะ ให้มันตบให้มันกลืนไปกับผิว เราก็อาจจะไปรอดอยู่นะ เราอย่าเพิ่งหมดหวังเห็นไหม ถ้าเราตบให้มันกลืนมันก็จะกลืน ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ก็การปกปิดดีเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะ ให้ความวาวเห็นไหมตัวนี้จะแมทนะ เนี่ย แมท แต่ว่าตัวนี้จะ มีความวาวเนาะ มันใช้ที่บีบออกมานี่แหละ เพราะว่า ถ้าเราใช้เยอะอะแน่นอนมันวอก แต่ถ้าเราใช้น้อยๆตบให้เข้ากับผิวเนี่ย เราก็น่าจะยังไปรอดอยู่ นะ เดี๋ยวดูรอยสิวตรงนี้นิดนึง เมื่อกี้มันปิดค่อนข้างจะมิดนะ รอยสิวช่วงนี้ ใช้วิธีการแท็บตบเข้าไปให้ทั่ว ใบหน้า มันใช้จากหลังมือเมื่อกี้นะ บอกเลยว่าหลอดเนี้ย ใช้ได้ยันแบบลูกบวชลูกเพื่อนบวชอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่หมดอ่ะ เพราะว่ามันได้มาในปริมาณเยอะ 50 กรัมแล้วแบบ 200 กว่าบาทอย่างนี้ แต่ส่วนคนที่ ผิวแห้งเนี่ยถ้าอยากได้ตกใช้ตัว cushion ตัวแรกถ้าซื้อมาแล้วนะเพราะว่ามันเป็นกระแสมากใครๆเขาก็ซื้อกันมาใช่ไหมไอ้ cushion ตัวแรกอะถ้าเกิดว่าใครที่อยากใช้นะเราซื้อมาแล้วแล้วมันแบบมัน matte ไงเพราะว่าเขาทำมาสำหรับคนที่แบบ ผิวหน้าแบบผิวหน้ามันอะไรเงี้ยแล้วแบบคือหน้าแห้งก็อยากใช้ cushion ไงแล้วตัวนี้เป็น cushion ที่ราคาเบาเบาแทบจะเบาที่สุดเท่าที่เห็นมาตอนนี้แล้วแล้วให้การปกปิดเทียบเท่ารองพื้นขนาดเนี้ย มันเป็น cushion ที่น่าลองใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้ว มีอาการแบบว่า ถ้าซื้อมาแล้วมีอาการแบบว่ามัน matte เกินเนี่ยปันบอกว่าสามารถซื้อตัวนี้มาเติมลงใน cushion นี้ได้นะมันก็จะทำให้มันวาวขึ้น อย่างนี้เห็นไหมเอ่ยแบบหน้ามันเนียนเห็นไหมว่าสีมันก็จะมีความต่างตัวนี้จะเข้มกว่านิดนึงแต่ว่าในกล้องเนี่ยมันมองค่อนข้างที่จะมองไม่ออกนะแต่ว่าใช้มาแล้วมันก็โอเคเดี๋ยวทาคอหน่อยไหมเพราะ ว่าจริงๆมันก็สีมันก็ได้อยู่ไม่ได้โดดขนาดนั้นแต่ว่าที่มันดูเด้งออกมาเพราะว่าแสงมันไม่ลงถึงคอเนาะก็เดี๋ยวปันจะทาคออีกนิดนึง เห็นไหมว่าเราก็สามารถใช้ได้แต่ว่าเราต้องใช้ให้เป็นคือใช้ให้มันแบบ แทบลงไปกับผิวอ่ะมันก็ไม่เทานะมันก็ไปรอดอยู่ เห็นไหมลักษณะแบบนี้ นะก็สำหรับวันนี้ก็ ทาให้ดูกันว่า เนียนจริง ปกปิดจริงนะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าเคลมว่าอะไรบ้าง อย่างแรกที่ จะพูดถึงก็คือเขาเคลมมาว่ามี tea tree oil นะจากที่ใช้ที่บอกว่ามี tea tree oil กับสมุนไพรเกาหลีใช่ไหมที่เป็นสารสกัดด้านในจากที่ใช้รู้สึกได้ว่ามีจริงนะเพราะว่ากลิ่นที่ออกมาเนี่ยมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยยิ่งตัวเนี้ยที่คนบอกว่ากลิ่นแปลกๆกลิ่นไม่โอเคอะไรเงี้ย คือปัน ดมดมแล้วเนี่ยปันคิดว่ามันเป็นกลิ่นของพวกสมุนไพรอะกลิ่นพวกแบบกลิ่น tea tree oil ถ้าใครเคยได้กลิ่น tea tree oil จะรู้ว่ามันใช่กลิ่น tea tree oil จริงๆนะก็ สามารถบอกได้ว่าไอ้สองตัวเนี้ยมี tea tree oil นะแล้วก็ตัวที่บอกว่ามันเป็น ให้การปกปิดนะสำหรับเรื่องการปกปิดของทั้งสองตัวบอกเลยว่ามันปกปิดที่ค่อนข้างที่จะปกปิดไปเลยคือแบบไม่ต้องลง cushion แล้วดูว่าความเนียน นี่ แล้วเรื่องของเคลมมาว่าเป็นเนื้อ matte นะให้มาดูกันว่า อันนี้คือไฟมันตกกระทบไงมันก็เลยเห็นเป็นเงาแต่ว่าถ้าดูเรื่อง matte เนี่ย matte ไม่มีความเยิ้มไม่มีความฉ่ำวาว แล้วก็บางเบาเย็นผิวนะ แต่ส่วนตัวนี้เห็นไหมเอ่ยว่ามันจะมีความเงา เยอะ นะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็ สำหรับหน้ามันไปตัวนี้หน้าแห้งมาตัวนี้ แล้วก็ราคาถูกทั้ง2ตัวตัวนี้395นะตัวนี้275ซื้อ2ตัวยังราคาแบบ ซื้อ2ตัวยังราคาแบบ600เองอะคือแบบ มันโอเคนะสำหรับคนที่แบบอยากจะลอง cushion ซึ่งปันบอกเลยว่าสำหรับปันเนี่ยปันลอง cushion มาก็เยอะเหมือนกันนะตัวที่เคลมว่าสำหรับผิวผสมเนี่ยใช้แล้วก็ยังไปไม่ไหวเพราะว่ามันก็ยังฉ่ำวาวมันอยู่ดีแต่ว่าตัวนี้ทำมาเพื่อตอบโจทย์คนที่หน้ามันจริงๆอยากให้ไปลองดูถ้าเกิดว่า ใครที่ผิวคล้ำเนี่ย ปัน เบอร์23เนี่ยมันอาจจะไปไม่ไหวนะแต่ว่าถ้าเป็นเบอร์25เนี่ยเป็นเบอร์25 Sand Beige เนี่ยมันน่าจะ มันไปไหวแหละมันไม่ใช่น่าจะคือสีมันโอเคขึ้นแล้วก็วิธีการลงก็คือลงน้อยๆแล้วก็ tap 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 มันใช้ง่ายนะแต่ส่วนเบอร์23ตัวเนี้ย ปันบอกเลยว่าปันก็คล้ำเห็นไหมว่าปันก็คล้ำแต่ว่าปันใช้แล้วก็ไม่เทาแล้วก็ไม่ลอยจนเกินเหตุเห็นไหม ก็สีมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวเนี้ยจะดูแบบ สีเข้มกว่านิดนึงนิดนึงจริงๆนะถ้าไม่ได้ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันไม่เห็นหรอกดูในกล้องมันไม่ต่างนะแต่ว่าเรื่องของการปกปิดเนี่ยบอกเลยว่า cushion เนี้ยให้การปกปิดแบบมากนะ cushion แทบจะให้ความปกปิดมากกว่าครีมอีกหรือว่ามันเป็นที่ว่าตัวครีมเนี้ยปันลงน้อยไงลงบางๆแล้วก็ tap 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 เนี่ยก็ยังให้การปกปิดที่แบบ ผิวใสๆอะเนาะซึ่งจะบอกว่าจริงๆ2ตัวนี้มันก็ควรค่าแก่การลงทุนอยู่เนาะสำหรับปันเนี่ยปันก็ชอบทั้งคู่แต่ถามว่าเรื่องความสะดวกก็ยกให้ cushion นะแต่ว่าเรื่องของ ความฉ่ำวาวคือยังไงเราก็ยังเป็นสายเกาหลีที่ยังต้องการความฉ่ำวาวในชีวิตก็จะใช้ตัวนี้ซึ่งถามว่าถ้าใช้2ตัวนี้ผสมกันนะปันบอกเลยว่าใช้ตัวนี้ลงทั้งหน้า นะแล้วก็เอาตัวนี้มาแต้มตามจุดพวกนี้เพราะว่าอันนี้เบอร์25ใช่ไหมอันนี้เบอร์23ซึ่งตัวนี้มันขาวมันเอามาทำเป็นไฮไลท์ได้เลยนะไฮไลท์แบบ ที่ช่วยให้หน้าวาวด้วยแล้วก็ช่วยให้หน้ามันพอปขึ้นมาด้วยนะเพราะว่าตัวนี้ มันให้ความวาวด้วยเนาะก็สำหรับ2ตัวนี้ใครสนใจเนาะก็หาซื้อได้ตาม เซเว่นนะถ้าเป็นเซเว่นก็จะเป็นขนาดเล็กเบอร์23แล้วก็จะเป็นแบบซองละไม่เกินแบบ30หรอกนะซองนึงเนี่ยเป็น AA นะแล้วก็ถ้าใครสนใจเป็นขนาดใหญ่แบบเต็มๆแบบนี้สำหรับเบอร์21 23 25ที่เป็นขนาดใหญ่395 บาทเนี้ยนะต้องไปดูที่ช็อปของ Karmart เท่านั้นเดินเข้าไปเลยบอก BA ใจดีนะบอกว่าดูรีวิวมาแล้วอยากได้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปคุยกับเขาดูว่าตัวไหนที่มันเหมาะกับผิวเรามากกว่าเนาะสำหรับวันนี้ก็พูดกันมานานแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย